ถ้าคุณตาม channel ผมอยู่นะครับ คุณจะเห็นว่าประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ผมได้เอาไอ้กล่องเนี้ยมาอ่านข่าวหลายๆอันที่มันเกี่ยวกับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ใช่แล้วฮะ มันคือ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์แปดศูนย์ ครับ ภายในนะครับ แต่ว่าผมก็จะมาแกะกล่องให้ดูนะครับ เพราะวันนี้ NVIDIA เขาอนุญาตให้เราเปิดเผยตัวการ์ดแล้วนะครับ จริงๆผมก็ถ่ายวันเดียวกัน ถ้าคุณย้อนไปดูเสื้อมันก็เสื้อตัวเดิมนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ หลักๆแล้วนะครับ อันนี้ผมยังไม่เคยเห็นตัวการ์ดนี้มาก่อนนะ คุณจะเห็นพร้อมๆผมเลยนะครับ ว่าภายในมันเป็นยังไงบ้าง มีความอลังการแค่ไหน แล้วก็กล่อง packaging มาเป็นยังไงนะครับ อันนี้เราแกะแบบจาก FedEx ตรงๆเลยนะ เราไม่ได้แกะมาแบบแกะมาแล้วอ่ะ ก็คือพูดง่ายๆว่าคุณเห็นพร้อมผมทุกอย่างอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยฮะ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะครับ กว่าจะแกะมาถึงชั้นนี้ได้ เพราะว่ากล่อง FedEx เขาเนี่ยบอกไว้เลยนะครับว่าเขาไม่ได้ออกแบบมาให้แกะจริงๆ ถ้าแกะนี่คือทำลายกล่องเลยนะครับ แน่ มาถึงขั้นตอนต่อมาแล้วนะครับ อลังการแค่ไหน เดี๋ยวหยิบออกมาเลย โอ้โห packaging มาอย่างสวยงาม วันนี้น่าจะส่งมาจาก NVIDIA Headquarter เลยมั้งเนี่ยฮะ แค่กล่อง protection อย่างเดียวก็หนักมากแล้วนะครับ มันคือความลับราชการเลยนะเนี่ยสินค้าตัวนี้ เพราะว่ามันแพ็คมาอย่างแน่นหนาจริงๆนะครับ แน่นหนาจนถึงขั้นที่แบบว่าไม่มีทางที่จะแกะก่อนมาถึงผมได้นะฮะ ตรงนี้ครับจะเห็นว่ามันมีคือเป็นซีลแบบแบบที่คุณถ้าคุณยังไม่แกะยังไงมันก็ต้องต้องมาแกะ ไม่งั้นจะเนี่ยต้องฉีก อุ้ยเป็น feeling ที่ฟินมากอ่ะ เป็นกระดาษที่ฟินจริงๆ ไม่ต้องใช้คัตเตอร์ก็ได้นะฮะ แต่ว่าต้องฉีกให้ขาด feeling สุดยอดครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาตัวการ์ดกันอ่ะให้คุณดูก่อนก็ได้อ่ะ นี่ครับ หน้าตากล่องมันก็เหมือน สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นั่นแหละฮะ ฟึบ นี่ เปิดออกมา pattern ก็เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอเนี่ยโลโก้ที่แบบกระจายกระจายแบบที่มันเป็นแบบเอฟเฟกต์อะฮะ อุ้ย เฮ้ย นึกว่ามันจะตัวเล็กกว่า มันไม่เล็กกว่า
ไม่เล็กนะครับ
มันเท่ากันอะมันมันตัวเดียวกันเลยอะครับคุณ นี่คือมันมันสามสล็อตเหมือนกันเลยครับ ผมคิดว่า เออ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ มันอาจจะใหญ่เกินจริงหรือเปล่า สี่ศูนย์แปดศูนย์ อาจจะเล็กลงมา ไม่ครับ อันเท่าเดิมเลยนะครับ พัดลมก็ใหญ่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวขอไปวัดแป๊บว่ามันเท่าเดิมจริงป่ะ สรุปไปวัดมาแล้วนะครับ ความยาวอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ตัวพัดลมเนี่ย สิบเอ็ดจุดห้า เกือบเกือบ สิบสอง เซนเหมือนเดิมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วความอลังของตัวการ์ดเนี่ยจะ สี่ศูนย์แปดศูนย์ หรือว่าจะ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ก็อลังไม่แพ้กันนะครับ ดีไซน์ต่างๆ มันก็มาใน pattern เดิมนะครับ รวมไปถึงด้านหน้าที่มีที่ยึดสำหรับค้ำการ์ดจอของ Workstation ที่เป็นแม่เหล็ก มันก็ยังเป็นแม่เหล็กเหมือนเดิมนะครับ ส่วนอะไรที่หลายๆคนเขากำลังกลัวๆกันเนี่ยมันก็ยังคงมาเหมือนเดิมนะครับ นี่เลยฮะ หัว สิบหก pin นะครับ หรือว่า สิบสอง วี เอช พี ดับเบิลยู อาร์ นะครับ ด้านหลังครับ ก็จะมี ไอ โอ ที่เป็น pattern เดิมนะครับ DisplayPort สาม แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง นะครับ ส่วนตัว sink ก็พัดลมเหมือนเดิมนะครับ ด้านหนึ่งก็จะมีการดูดอีกด้านหนึ่งจะเป่าสวนออกไปด้านหลังตัวเคสนะครับ ตัวไฟนี้สีอะไรยังไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่ามันก็เหมือนเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็น่าจะมี อาร์ จี บี ในโซนตรงบริเวณนี้เหมือนเดิมด้วยมั้งนะ เดี๋ยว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 ให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนในกล่องเนี่ยฮะ ไอหัวที่คนกลัวกันเนี่ยครับ ผมแอบดูมาละเมื่อกี้ครับ เนี่ย มันจะอยู่ใน pattern แบบนี้ ดึงออกมา คุณก็จะเห็นว่ามันมีไอ้สายนี้อยู่นะครับ ซึ่งที่คุณกลัวกันเนี่ยอาจจะกลัวได้น้อยลงสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าจาก สี่ศูนย์เก้าศูนย์ มันมีอยู่ สี่ หัวใช่ไหมแปด pin สี่ หัวไปเป็น สิบหก pin หนึ่ง หัวนะครับ อันนี้เหมือนจะว่ากินไฟน้อยกว่าใช้พลังงานน้อยกว่านะครับ ก็คือ สาม หัวไปเป็น สิบหก pin หนึ่ง หัวนะครับ แต่ว่า สาม หัวจริงๆ ถ้าเทียบกับการ์ดจอ gen ที่แล้วมันก็ถือเป็นอะไรที่เยอะอยู่ดีนะ เพียงแค่พอเป็น gen นี้แล้วเห็น สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ไปแล้ว ตัวนี้ก็ไม่ต้องกลัวเท่าไหร่นะครับ แต่สิ่งที่น่ากลัวเนี่ยก็คือไอ้หัวเนี่ยฮะมันจะละลายเป็นควันพุ่งขึ้นมาหรือเปล่า อันนี้เรายังไม่รู้นะครับ แต่ว่าไอ้ตัว สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยมันมีประเด็นอยู่นะครับ ถามว่าน่ากลัวไหมผมก็กลัวนะ แต่ถ้าคุณมามองในเรื่องของเอ่อจำนวนที่มันเหตุที่มันเกิดนะครับ NVIDIA ขาย สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ไปประมาณ หนึ่งแสน กว่าตัวนะครับ แต่ว่ามีคนเจอเคสที่มันแบบหัวละลายเนี่ยประมาณไม่ถึง ยี่สิบ คนนะครับ ณ เวลาที่ผมถ่ายนะ แต่ว่าตอนนี้อาจจะมีมากกว่านี้แล้ว โดยรวมแล้วถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์เอง มันก็เรียกว่าไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับ ปัญหาคืออะไร อาจจะเป็นเพราะว่าการหักงอทำให้หน้าสัมผัสภายในเนี่ยมันสัมผัสไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เกิดแรงต้านทานเยอะ แล้วก็แน่นอนนะครับว่าร้อนจนละลายไปในที่สุดนะครับ อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะเกิดปัญหาหรือเปล่า ส่วนตัวผมเนี่ย สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ที่ผมใช้นะครับ ก็ไม่ได้เจอปัญหาแต่อย่างใดนะครับ เพียงแค่เวลามีคนเจอเนี่ยผมก็ต้องเอามาอัปเดตเอามาเล่าให้ฟังเท่านั้นนะครับ จะทำเป็นไม่รู้เรื่องก็คงไม่ได้นะ เพราะว่าเราก็คือเป็นผู้บริโภคเหมือนกันอ่ะคุณฟังผมสุยแบบมีแต่น้ำไร้สาระมาเยอะแล้วนะครับ มาเข้าเรื่องกันบ้างดีกว่านะครับ ถ้าคุณคิดว่าผมพูดแบบเหนื่อยหรือว่าช้าเกินไปนะ คุณก็อาจจะกด speed เป็น หนึ่งจุดห้า อะไรอย่างนี้ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ ทีเนี้ยการ์ดจอสำคัญมันสำคัญเรื่องความแรงนะครับ NVIDIA เนี่ยเขาส่ง brief มาเขาเคลมว่าการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์แปดศูนย์ ตัวเนี้ยฮะมันแรงกว่า สามศูนย์แปดศูนย์ Ti เท่าตัวเลยนะครับ ในขณะที่ใช้พลังงานน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ราคา เอ็ม เอส อาร์ พี เท่ากันที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่า เอ็ม เอส อาร์ พี คือราคาตั้งของทาง NVIDIA พอเข้ามาถึงเมืองไทยเจอกลไกตลาดอะไรต่างๆเข้าไปก็น่าจะบวกไปกว่านี้อยู่พอสมควรนะครับ ที่สำคัญตัว Founder อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะขายเปล่าด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าที่เรา test เนี่ยหลักๆแล้วนะครับ ตัวหลักก็ควรจะเป็นตัว Founders Edition นะครับ เพราะ Founders Edition ตัวนี้ฮะมันคือการ์ดจอของทาง NVIDIA นะครับ ไม่มีแบรนด์อะไรแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นแล้วประสิทธิภาพจะเป็นกลางที่สุด ถ้าคุณถามว่า สี่ศูนย์แปดศูนย์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ สี่สิบ อะไรก็แล้วแต่นะครับ มันแรงประมาณไหนนะครับ อ้างอิงจากตัวนี้นะครับ ก็คือตัว Founders Edition ฮะ แต่ว่ารายละเอียดตัว จี พี ยู เนี่ยครับ ในโปรแกรม จี พี ยู แซด เนี่ยเขายังโชว์ไม่ได้ถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าวันที่ สิบห้า วันนี้ฮะ ก็ทาง Tech Power Up เองเขาก็ยังไม่ได้มีการแบบพูดว่าไงดี ไม่ได้มีการอัปเดต Database ออกมาให้โชว์ครบอยู่ดีนะครับ ซึ่งผมถามทาง NVIDIA แล้วเขาบอกว่าเป็นเหมือนกันนะครับ แม้กระทั่ง NVIDIA เองเขาก็ยังไม่ได้ส่ง Database อะไรต่างๆ ให้ Tech Power Up เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวรอเวอร์ชัน ส องจุดหก ดีกว่านะครับ เวอร์ชัน สองจุดห้าศูนย์ เนี่ยฮะมันยังไม่สามารถโชว์รายละเอียดได้ครบนะครับ หลักๆแล้วมันจะเห็น จี พี ยู เป็นรหัส สองเจ็ดศูนย์สี่ นะครับ ซึ่งความเป็นจริงมันคือ Ada Lovelace เอ ดี หนึ่งศูนย์สาม นะครับ แต่ว่า Shader หรือว่า CUDA Core เนี่ยบอกมาถูกต้องนะครับที่ เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด หน่วยนะครับ แรมตัวนี้เป็น จี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ ของทาง Micron นะครับ ขนาด สิบหก กิกนะ เพราะว่าตอนนี้ฮะมันเหลือแต่รุ่น สิบหก กิกแล้วนะครับ รุ่น สิบสอง เขาไม่ทำตลาดไม่ขายแล้วนะครับตัว bus เนี่ยจะวิ่งที่ สองร้อยห้าสิบหก บิตนะครับ ส่วน driver นะฮะคุณจะเห็นว่า เนี่ยมันเป็น ห้าสองหกจุดเจ็ดสอง นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชัน beta นะครับ beta หมายความว่ายังไง หมายความว่าไม่ใช่ driver ตัวเดียวที่คุณจะได้ใช้ตอนนี้นะครับ แต่ว่าเป็น driver ที่ทาง NVIDIA เนี่ยเขาส่งหลังไมค์ให้สื่อนะครับ ให้ทดสอบตัวการ์ดก่อนที่จะวางขายจริง นั่นหมายความว่าประสิทธิภาพอะไรต่างๆเนี่ยจะถูกควบคุม Optimize อะไรต่างๆ มาโดย NVIDIA แล้วนะครับ แต่ว่าก็อาจจะยังไม่ได้ Final หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคุณตีประสิทธิภาพตรงนี้ไว้ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะดีกว่า เพราะว่าหลังจากนี้จะต้องมีการอัปเดตเรื่อง patch อะไรต่างๆของตัวเกมมาด้วยนะครับ ถึงจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ driver ใช้ได้แล้ว แต่ว่าเกมเนี่ยมันยังไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังต้องมีการ access ทางด้านแบบ build version พิเศษในการทดสอบอะไรอยู่เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าการทดสอบเนี่ยมันยังไม่ใช่การใช้งานจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณสามารถดูในเรื่องของผลการทดสอบเอาไปอ้างอิงได้เช่นเดียวกันนะครับ สเปคที่ผมใช้งานนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็มี Intel Gen สิบสาม อยู่นะครับ หนึ่งสามเก้าศูนย์ เค แต่ว่าผมเลือกที่จะใช้ตัว Gen สิบสอง นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าตอนผม test สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ตอนนั้นเนี่ยไอ้ Gen สิบสาม เนี่ยมันยังติด เอ็น ดี เอ อยู่ยังไม่สามารถเปิดเผยผลทดสอบของ ซี พี ยู ได้ก็เลยต้องใช้ Gen สิบสอง test คู่กับ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ วันนี้ สี่ศูนย์แปดศูนย์ เพื่อให้เห็นความแตกต่างทางด้านของความแรงจริง เราก็เลยใช้สเปคเดียวกับตอน test สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ก็คือ Gen สิบสอง หนึ่งสองเก้าศูนย์ เค นะครับ Core ไอ เก้า นะครับ แล้วก็จะมีเมนบอร์ดเป็น แซด หกเก้าศูนย์ Hero นะครับของ อาร์ โอ จี นะครับ แรมเป็นทาง G-Skill นะครับ เป็น Trident แซด ห้า นะครับ ดี ดี อาร์ ไฟว์ ความเร็ว หกพัน นะครับ สิบหก กิก สองแถวก็เป็น สามสิบสอง กิกนะครับ พูดง่ายๆก็เป็นสเปคมาตรฐานของยุคของ Intel Gen สิบสอง แล้วกันนะครับ ส่วน Power Supply เนี่ย หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ เอาอยู่สบายๆนะครับ มาเริ่มที่ สาม ดี Mark กันก่อนเลยนะครับ สาม ดี Mark เนี่ยเป็น Synthetic Benchmark ที่ดูแล้วเข้าใจง่ายนะฮะเพราะว่ามันจะให้ผลออกมาเป็นคะแนนเลยนะครับ คะแนนมากก็คือแรงมากเท่านั้นเองนะครับ แต่ก็ต้องทราบไว้ด้วยนะฮะว่าคะแนนพวกนี้ครับมันขึ้นอยู่กับหลายๆส่วนนะครับ ไม่ใช่การ์ดจออย่างเดียว แต่ว่าตัว ซี พี ยู ที่เอามาใช้ก็จะมีผลด้วยเช่นกัน ถ้าคุณเอาการ์ดจอเดียวกันไป test กับ ซี พี ยู ตัวอื่นสเปคไม่เหมือนกัน ก็อาจจะมีความแตกต่างกันได้เล็กน้อยนะครับ แต่ผมเชื่อว่าด้วยความที่มันแบบเออ มันก็เป็น top ของณเวลานี้หรือว่า ใกล้เคียงอ่ะมันก็น่าได้คะแนนออกมาที่ค่อนข้างเป็นมาตรฐานนะครับเอ่อทั้งหมดนี้ที่คุณเห็นนะครับอย่างที่ดูเนี่ยมันก็ไม่ได้สูงเท่า สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับตอนที่ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยผม test ผมตกใจว่าเฮ้ยมันจะแรงอะไรขนาดนี้แบบเฮ้ยกระพริบตาแบบเช็ดหน้าไป ทำหน้าให้มันสว่างขึ้นหน่อยว่าเฮ้ยมันมันมันใช่เหรอวะมันมันแรงปกติมากส่งมาถาม NVIDIA บอกเออของกูแรงแบบนี้แหละไม่ต้องตกใจหรอกนะครับแต่พอเป็น สี่ศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยเราก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะครับว้าวไหมยังว้าวอยู่นะมันยังแรงกว่า สามศูนย์เก้าศูนย์ Ti อยู่พอสมควรนะครับในส่วนของ สาม ดี Mark ทั้งหมดแต่ว่าพอเราเห็น สี่ศูนย์เก้าศูนย์ มาแล้วตัวนี้ก็อาจจะยังไม่ว้าวนะครับแต่ยังไงก็ตามนะฮะประสิทธิภาพระดับนี้ฮะมันก็เล่น โฟร์ เค แบบ ลื่นๆเหลือๆโดยที่คุณไม่ต้องคิดอะไรอยู่ดีเพียงแค่ไอตัว สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยมันอาจจะดู overkill ไปสักนิดตัวนี้น่าจะเหมาะสมมากกว่าสำหรับคนส่วนใหญ่ครับไอเกมล็อตแรกที่ผมแบ่งมาเนี่ยฮะก็จะเป็นเกมที่เราใช้ทดสอบอุปกรณ์อื่นๆทั่วๆไปนะครับนั่นหมายความว่าเน้นในเรื่องพลัง pure เป็นหลักนะครับอันนี้ก็ test โน้ตบุ๊ก test การ์ดจอ test อะไรต่างๆนานาแบบนี้หมดก็คือเกม Forza Horizon ห้า Assassin's Creed Valhalla และก็ Far Cry หก นะครับทั้งหมดนี้เราก็ไม่ได้ใช้ฟีเจอร์ ดี แอล เอส เอส หรือว่าไม่ได้ใช้ฟีเจอร์ Real Time Ray Tracing แต่อย่างใดนะครับทุกอันจะเป็นการปรับสุดนะครับมีแค่ไหนเราปรับสุดหมดเลยนะครับก็จะเห็นว่าในส่วนของ โฟร์ เค เนี่ยทุกเกมนะครับมันทำได้ประมาณเฉลี่ย หนึ่งร้อย นะครับ แปดสิบ กว่าจนถึง หนึ่งร้อย นะครับ และ Full เอช ดี เนี่ยมันก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าจนถึงเกือบๆหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ถือว่าเล่นได้สบายๆนะครับ ทุกเกมเลยตรงนี้นะฮะ แล้วก็ benchmark ต่อมานะครับ อันนี้ก็จะมีเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยเราเน้นในเรื่องของฟีเจอร์ ดี แอล เอส เอส สาม เป็นหลักฮะ ดี แอล เอส เอส สาม คืออะไรนะครับ Deep Learning Super Sampling นะครับ เป็นฟีเจอร์ของทาง NVIDIA เป็นฟีเจอร์พูดง่ายๆว่าเป็นจุดขายของการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series เลย หลักการก็คือเขาเนี่ย จะใช้ตัว เอ ไอ นะครับ หรือว่า Artificial Intelligence นะครับ เข้ามาในการช่วยประมวลผลนะครับ เป็นการคาดเดาแบบ Boost Frame Rate เพิ่มเติมนะครับ โดยเฉพาะใน Resolution สูงๆ นะครับ เอาเป็นว่าไอการเปิด ดี แอล เอส เอส เนี่ย ถ้าจะให้เห็นผลที่สุดนะครับ ก็คงจะเป็นพวก Resolution โฟร์ เค หรือว่า แปด เค อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าคุณเล่น Full เอช ดี เนี่ยฮะ แทบจะไม่ต้องสนใจไอฟีเจอร์พวกนี้เลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าจะซื้อการ์ดแบบนี้มาเล่น Full เอช ดี มันก็คงไม่ใช่นะครับ เพราะว่าถ้าคุณซื้อไอ้ สี่ศูนย์แปดศูนย์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ย จอของคุณอย่างน้อยนะ มันก็ควรจะเป็นไอ้ ทู เค Ultra Wide หรือไม่ก็เป็น โฟร์ เค แบบเป็นจอ gaming แล้วนะครับ อันนี้ก็ว่าไปตามนั้นนะครับ การทดสอบเนี่ยฮะ มันก็จะมีแบบปิด ดี แอล เอส เอส แล้วก็เปิด ดี แอล เอส เอส นะครับ เดี๋ยวเอาผลขึ้นให้ดูบนหน้าจอตรงนี้เลยนะครับ เกมหลักๆแล้วก็จะมีเกมที่ ที่เป็นเกมเปิดตัวใหม่ของทาง NVIDIA ที่เขาเอามาโปรโมทอยู่หลายเกมพอสมควรนะครับ ซึ่งคุณจะเห็นว่า เฉลี่ยแล้วเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ตอนปิด ดี แอล เอส เอส เนี่ยตัวการ์ดมันมีพลัง pure ที่ พอไหวอยู่แล้วนะครับสำหรับแทบทุกเกมนะมีอยู่ Cyberpunk เกมเดียวที่ผมว่าไม่ไหวนะเพราะว่าอย่างที่เห็นมันอยู่ที่ สามสิบ เฟรมถ้าไม่เปิด ดี แอล เอส เอส นะครับแต่เกมอื่นๆเนี่ยมันก็อยู่ที่ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปซึ่งมันสามารถเล่นได้นะครับแต่ว่าถ้าเปิด ดี แอล เอส เอส เวอร์ชันสาม เข้ามาแล้วเนี่ยฮะจะเห็นว่า frame rate เนี่ยกระโดดขึ้นไปประมาณ สองถึงสาม เท่านะครับถือว่าเป็นอะไรที่น่าประทับใจฮะแล้วอีกประเด็นหนึ่งนะครับถ้าเป็น ดี แอล เอส เอส เวอร์ชันแรกเนี่ยบางคนก็เห็นว่ามาจับผิดภาพมันมันไม่ได้อะคือมันเฟรมมันก็ลื่นจริงนะครับแต่ว่าคุณภาพของภาพมันดูหยาบๆสักหน่อยนะครับแต่พอมาเป็นเวอร์ชันหลังๆเนี่ยจริงๆเวอร์ชันแรกๆถ้าผมไม่เทียบผมไม่รู้นะแต่พอมาเป็นเวอร์ชันหลังๆนี่ ผมแยกไม่ออกอะถ้าแบบ ต่อให้เทียบพยายามเทียบแบบเล่นหนึ่งเล่นสองผมก็ไม่ได้แยกรายละเอียดอะไรได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าอย่างแรกนะครับ resolution เนี่ยมันเป็น สี่ เค นะครับเป็น โฟร์ เค มันก็มีพิกเซลที่เยอะมากๆนะครับและไอจอที่ผมใช้ test มันเป็นจอแค่ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปด นิ้วอย่างสักอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่า resolution โฟร์ เค Pixel Density ตัว พี พี ไอ ของมันเนี่ยมันก็ละเอียดมากอยู่แล้วนะครับทำให้เวลาผมเล่น ดี แอล เอส เอส กับเปิดกับปิดเนี่ยผมแทบจะแยกไม่ออกเลยนะครับว่าคุณภาพมัน drop ลงไปหรือเปล่านะครับแต่สำหรับคนที่ใช้จอ สี่สิบเก้า นิ้วอะไรอย่างนี้อาจจะออกหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะใครมีความคิดเห็นยังไงประสบการณ์เรื่องนี้ยังไงกับการใช้ ดี แอล เอส เอส และคุณภาพของภาพเนี่ยช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับว่าคุณเห็นความแตกต่างมาหรือเปล่าระหว่างเปิดกับปิดแต่สำหรับผมเนี่ยยังไงผมก็เปิดนะครับเพราะว่าเฟรมเนี่ยมันมาเยอะขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัวจริงๆแล้วก็ในส่วนของคุณภาพของภาพในจอขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากมันไม่ได้แตกต่างกันด้วยนะครับในขณะที่ ไอ้ Super Resolution ของอีกฝั่งนึงเนี่ยผมกลับรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างที่เห็นได้ชัดพอสมควรแม้ว่าจอเนี่ยจะเป็นจอขนาดไม่ใหญ่ก็ตามเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเทคโนโลยีการ boost frame rate อย่าง ดี แอล เอส เอส ของทาง NVIDIA เนี่ยยังเรียกว่าเหนือกว่าคู่แข่งอยู่นะครับแต่มันก็มีข้อเสียเช่นเดียวกันนะครับ ดี แอล เอส เอส ในที่นี้ มันประสิทธิภาพดีภาพสวยแต่มันมีเกมรองรับน้อยนะครับในขณะที่ฟีเจอร์ของฝั่งคู่แข่งมันจะรองรับการ์ดไม่ได้รองรับแค่ของค่ายตัวเองนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าตัวนี้แต่ตัวนี้มันก็รองรับ Exclusive แค่ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ ทั้งหลายเนี่ยครับแล้วก็มีเกมที่เป็น ดี แอล เอส เอส สาม จริงๆอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เกมเท่านั้นนะครับณเวลานี้ถ้าไอเกมที่คุณชอบเล่นเนี่ยฮะมันยังไม่ได้รองรับคุณก็อาจจะใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เต็มเท่าไหร่กับการ์ดตัวนี้นะครับก็ลองไปดูแล้วกันนะครับว่าเกมที่คุณอยากจะเล่นเนี่ยมันรองรับ ดี แอล เอส เอส สาม หรือเปล่าถ้ารองรับก็สบายบือเลยนะครับแต่ถ้ามันไม่รองรับคุณก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องมาเล่นไอตัวการ์ด อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series ก็ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะฮะอนาคต NVIDIA เขาบอกนะว่าเขาก็จับมือ partner อะไรต่างๆนะถึงแม้ตอนนี้ไม่มีแต่ในอนาคตเขาจะจัด ดี แอล เอส เอส สาม ให้มาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมีอีกเป็นร้อยเกมนะแต่คุณก็เชื่อใจ NVIDIA หรือเปล่าอันนี้ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ในการ ซื้อการ์ดของคุณด้วยฮะ ซึ่งเมื่อกี้คุณฟังคุณอาจจะมีคำถามว่าจะบ่นอะไรเรื่อง ดี แอล เอส เอส สาม เยอะแยะนะครับ มันเป็นฟีเจอร์อะไรที่มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ การ์ดจอเดี๋ยวนี้มันต้องมาดูอะไรพวกนี้มันเข้าใจยากเหลือเกินนะครับ ผมเข้าใจคุณนะครับ ในฐานะคนที่รีวิวเนี่ย สมัยก่อนผมก็อยู่มาตั้งแต่ GeForce จี ที เอ็กซ์ อะไรนู่นนี่อะไรด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยครับการ์ดจอไม่ได้ดูอะไรมากมาย มันดูแค่พลัง pure นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าความแรงของฮาร์ดแวร์เนี่ยมันมันสุดทุกค่ายแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนคุณก็เล่น โฟร์ เค ได้ทั้งนั้นนะครับ แต่ว่ากิมมิคเหล่านี้ฮะไอ้พวกฟีเจอร์ที่เข้ามา boost frame rate อะไรเงี้ยมันเป็นฟีเจอร์ที่เขาพยายามโปรโมทในการ์ดตัวนี้นะครับ ผมถึงต้องเอามาพูดนะครับ ถ้ามันเน้นพลัง pure เฉยคุณไม่ต้องมาซื้อตัวนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีการ์ดที่พลัง pure เหลือเฟืออยู่แล้วนะครับ หลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อ แต่ถ้าคุณจะจ่ายเงินเพื่อมาซื้อไอ้การ์ด อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ ที่มันแพงกว่า สามสิบ อยู่พอสมควรเนี่ยครับก็นี่แหละฮะ ดี แอล เอส เอส สาม คือฟีเจอร์ที่คุณจะได้ใช้นะครับ ขอพูดกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาต่อในเรื่องของอุณหภูมิบ้างนะครับ ไอตัว สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยผมก็ค่อนข้างประทับใจนะ ตอนนั้นจากการ test อะไรต่างๆเนี่ยผมไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับ กับพวกการ์ด Founders Edition ซึ่งปกติแล้วเนี่ยการ์ด Founders หรือว่าการ์ด Reference ที่เรารู้จักกันนะครับ มันเป็นอะไรที่มาตรฐานเฉยๆ ไม่ได้ดีนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่ามันมันเป็นประสิทธิภาพที่โอเค แต่ว่าถ้าอยากจะซิ่งจริงๆเนี่ยคุณต้องไปเป็นการ์ดแบบ partner ต่างๆ พัดลมยักษ์ สาม ตัว สี่ ตัว แต่พอมาเป็น Gen สามสิบ หรือว่า Gen สี่สิบ เนี่ยผมปฏิเสธนะครับ ไม่จริงอีกต่อไปการ์ด Founders ของ สามสิบ แล้วก็ สี่สิบ Series โดยเฉพาะไอตัว สี่ศูนย์เก้าศูนย์ สี่ศูนย์แปดศูนย์ เนี่ย ประทับใจนะครับ ดีมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับการ์ด partner ผมว่าไอเนี่ยดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ ความแรงไม่เป็นรองกันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของคุณภาพงานประกอบอะไรต่างๆ ดี การระบายความร้อนตัว Heat Sink ถือว่าไม่ได้ใหญ่เปล่านะครับ ใหญ่และดีด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวนี้ Idle นะครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด องศานะครับ ไม่ต้องสนใจเพราะว่า มีฟีเจอร์พัดลมหยุดหมุนเหมือนกันนะครับ แล้วก็พัดลมตัวนี้มันก็ยังลื่นเหมือนเดิมคุณดูนะ ไม่ต่างกับตัว สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เลยนะครับ ก็คือคุณหมุนแล้วเนี่ยมันแบบพูดง่ายๆว่ามันมีแรงต้านที่ต่ำมากนะครับ พัดลมที่คุณภาพสูงนะครับ เดี๋ยวนี้อย่างที่บอกไปว่า Founders เขาให้คุณภาพทุกอย่างมาดีมากๆนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยพัดลมหยุดหมุนฟีเจอร์ Fan Stop มันก็เคยมีแค่ในพวกการ์ดแบรนด์แต่ตอนนี้ Founders ก็ให้มาเช่นเดียวกันนะครับ แต่คุณก็อาจจะไม่ต้องสนใจอะไรมาก เพราะว่ามันไม่ได้มีขายอยู่แล้วนี่เนาะ เดี๋ยวมาดูในช่วงของ Full Load กันบ้างนะครับ Full Load นะครับจะเห็นว่าอันนี้ผมทิ้งประมาณ สิบห้า นาทีกว่าๆนะครับ ก็หยุดอยู่ที่ หกสิบห้าจุดห้า องศาเซลเซียสนะครับ การ์ดสมัยนี้มีจุดทศนิยมในส่วนอุณหภูมิมาด้วยนะครับ clock อยู่ที่ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ และรอบพัดลม หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย รอบเบามากนะครับ เสียงไม่ได้ยินเลยนะครับ ถือว่าเงียบกว่าพัดลม power supply ด้วยซ้ำแม้กระทั่งในช่วง full load นะครับ ออกแบบมาดีจริงนะครับ ตัวนี้อีกอย่างหนึ่งนะฮะเซนเซอร์อะไรต่างๆ ตัวนี้ก็ละเอียดนะครับ ละเอียดไม่แพ้กับตัว สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เลยแหละ สุดท้ายนะครับ เป็นในเรื่องของการบริโภคพลังงานนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นในเรื่อง efficiency ด้วยเช่นเดียวกัน ก็คือหมายความว่าไงหมายความว่า แรงแล้วบริโภคพลังงานแบบไหน ถ้ามันแรงด้วยแล้วก็กินไฟหนักด้วยก็อาจจะโอเคพลังเพียวเหลือแต่ว่า efficiency อาจจะไม่ดีนะครับ แต่ตรงเนี้ย efficiency ผมดูแล้วเปรียบเทียบกับตัว RTX สามสิบ Series อย่าง สามศูนย์เก้าศูนย์ Ti เนี่ยดีขึ้นกว่าชัดเจนนะครับ อย่างแรกมาดู ที จี พี นะครับ Graphic Power ของตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ ก็จะประหยัดไฟลงมากินไฟน้อยลงมากว่า สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์บวกนะครับ ซึ่งตัวนี้ สามร้อยยี่สิบ วัตต์บวกนะครับ แต่ว่า สามร้อยยี่สิบ วัตต์นี้ก็อาจจะเป็นในช่วง full load นะครับ ซึ่งตามสเปคเนี่ยมันก็ประมาณนั้น แต่ว่าพอเล่นเกมจริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่ถึงขั้นประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเราแบ่งหน้าต่างตัว use case ตรงนี้มาให้ดูนะครับสำหรับตัว สี่ศูนย์แปดศูนย์ นะฮะ average ตอนเล่นเกมนะครับอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบเอ็ด วัตต์นะครับ แล้วก็ในช่วงของ เล่นเกมเหมือนกันสำหรับ สามศูนย์เก้าศูนย์ Ti คุณจะเห็นว่าขึ้นไปถึง สามร้อยเก้าสิบแปด วัตต์นะครับ ซึ่งอันนี้แค่ตัวการ์ดอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้รวมตัว ซี พี ยู อะไรแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่า เนี่ยเดี๋ยวเราเอา power consumption จาก wall plug มาให้ดูกันบ้างนะครับ ซึ่ง wall plug เนี่ยฮะก็จะเป็นการเสียบที่กำแพงเลยนะครับ วัดไฟทั้งเครื่อง หมายความว่ารวมชุดน้ำของเรารวม ซี พี ยู ของเรารวมอะไรเข้าไปทุกอย่างด้วยนะครับ idle ทั้ง system อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ วัตต์นะครับ และกด full load เฉพาะ จี พี ยู ขึ้นไปก็ไปที่ประมาณ สี่ร้อยสิบ วัตต์นะครับ ก็อยู่ใกล้เคียงกับ ที จี พี ของเขาจริงๆนะครับ อันนี้อย่าลืมนะผมมีอุปกรณ์อื่นๆด้วยนะครับทำให้พัดลมอะไรต่างๆ มันก็อาจจะมีการหมุนเร็วขึ้นมากว่าเดิมด้วยนะครับ ก็อยู่ที่ สี่ร้อยสิบ วัตต์นะครับ full load เฉพาะ จี พี ยู แต่ว่า full load ซี พี ยู ด้วย จี พี ยู ด้วยขึ้นไปที่ประมาณ หกร้อย วัตต์นะครับ โดยรวมแล้วไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับสำหรับไอ้การ์ดจอตัวนี้ไอ้ตัว สี่ศูนย์เก้าศูนย์ จะน่ากลัวกว่านิดหน่อยนะครับ อันนี้ power supply คุณแบบโอเคแบบ แปดร้อย วัตต์อะไรอย่างเงี้ย แปดร้อย เก้าร้อย วัตต์ก็น่าจะเหลือๆแล้วนะครับ เพราะว่านี่ผม full load ทุกอย่างนะครับ แต่คุณก็ต้องไปลองชั่งน้ำหนักกันด้วยว่าคุณมี storage กี่ตัว ผมมี เอส เอส ดี แค่ตัวเดียวนะครับ หม้อน้ำมีพัดลมกี่ตัว ผมมีหม้อน้ำพัดลม สอง ตัวแค่นั้นนะครับ พัดลมเคสไม่มีนะครับ เพราะมันเป็น test bed นะครับ ก็เลยอาจจะกินไฟไม่ได้เท่าการใช้งานจริง ก็ลองไปเฉลี่ยกันด้วยนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณต้องการจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ และสุดท้ายนะครับ เป็นยังไงสำหรับการ์ดตัวนี้ประสิทธิภาพก็แน่นอนนะครับ มันเป็นรหัส แปดสิบ มันรองรับการเล่นเกม โฟร์ เค ได้สบายๆอยู่แล้วนะครับ ไอตัวนี้กับ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ มันก็เป็น segment เดียวกันนะครับ โฟร์ เค สบายๆทั้งคู่นะครับ แต่ว่ามันสบายในระดับไหนส่วนตัวผมนั้นไม่แน่ใจว่าราคามันเท่าไหร่ ถ้ามันห่างกันมากเนี่ยอยากเล่น โฟร์ เค เฉยๆไม่ได้จะปีนไป แปด เค หรือไม่ต้องการแบบ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยฮะ ตัวนี้มันก็ตอบโจทย์นะครับ แต่ว่าถ้าราคามันห่างไม่มาก ผมก็คงไปซื้อ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เพราะว่าตัวนั้นมันก็สุดกว่าอยู่ดีนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ NVIDIA ตอนนี้การ์ดจอเขาแรงเกินการเล่นเกมอะไรไปแล้วนะครับสำหรับคนส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าถ้าคุณต้องการทำงานเนี่ยมันก็จะมีการเอ่อ encode decode เอ วี วัน เข้ามา เอช สองหกสี่ เอช สองหกห้า นะครับสำหรับโปรแกรมพวก DaVinci Resolve อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมเองก็ไม่ได้ถนัดนะครับ ก็เลยไม่ได้ test ให้ดูแต่ว่าบอกไว้เลยนะครับว่าการ์ดจอรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันดีทั้งการเล่นเกมและการทำงานนะครับ สุดท้ายแล้วความแรงระดับไหนเนี่ยมันเหมาะสมกับคุณคุณก็ต้องไปเลือกเองนะครับ แต่มันจะมีประเด็นหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมเองก็ยังกลัวสำหรับไอ้การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series ตอนเป็น สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยฮะ ไอเนี่ย ใครก็กลัวใช่ไหมซื้อการ์ดจอมาแบบหลายๆหมื่นบางทีเจ็ดหมื่นแปดหมื่นก็มีนะราคาประเทศไทยตัวพิเศษพิเศษเนี่ยแล้วเขาใช้ไอเนี่ย ไอหัวที่แบบว่าเสี่ยงพลีชีพได้ทุกเมื่อนะครับอันนี้จริงๆแล้วมามองในโลกความเป็นจริงกันก่อนนะครับ NVIDIA ขายไปเป็นแสนตัวอย่างที่ผมบอกไปอะแต่ว่ามันมีเจอแค่หลักสิบเคสอะก็แสดงว่าไม่เยอะแต่ว่าคุณอาจจะซวยเป็นตัวคุณก็ได้ไงอันนี้เราแบบว่าไม่ได้นะครับบางทีเราก็ต้องศึกษาข้อมูลในครบทุกด้านอย่างเป็นกลางนะครับและก็เขามีไอสายแปลงนี้มาอันนี้ สี่ศูนย์แปดศูนย์ ก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะมีปัญหาหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นสายแปลงแบบเดียวกันถึงแม้ว่าไอหัวเนี่ยมันจะน้อยกว่าก็ตามนะครับตัวนั้นมีสี่ตัวนี้มีสามแต่ว่าไม่รู้ว่าไอ้ที่มันละลายเนี่ยมันเกิดจากโหลดเยอะหรือว่าเกิดจากการหักงอที่หัวเนี่ยมันไปแบบหมิ่นๆหน่อยทำให้หน้าสัมผัสมันน้อยเกิดการต้านทานความร้อนจนละลายอะไรอย่างเงี้ยถ้าฟันธงได้เราก็จะวิเคราะห์ได้มากกว่านี้นะครับว่ามันเกิดจากอะไรแต่ว่า recommendation ของแบรนด์ต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าไอ้สายเนี่ยฮะ ถ้าคุณอยากจะ play safe นะคุณเสียบเข้าไปนะครับเสร็จแล้วคุณก็ให้มันตรงขึ้นมาประมาณสามสิบห้ามิลลิเมตรก่อนที่จะเริ่มหักงอแต่ผมลองเอาไปใช้งานจริงคุณลองดูตาม footage นี้นะครับผมลองเอามือจำลองเป็นพื้นที่ในการปิดฝาเคสอันนี้คือเคส Mid Tower นะครับไม่ใช่เคสเล็กนะครับเป็น Mid Tower ที่ค่อนไปทางใหญ่ด้วยนะครับจะทำยังไงอ่ะสามสิบห้ามิลลิเมตรคุณทำได้ไหมอ่ะจะทำยังไงให้มันตรงสามสิบห้าถ้ามันจะปิดฝาเคสยังไงมันก็ต้องหักงอก่อนสามสิบห้าอยู่แล้วนะครับยกเว้นว่าคุณจะหาที่ค้ำอะไรเข้ามานะครับอ่ะเอาเป็นว่าตรงนี้เราก็ถือว่าแล้วแต่คนแล้วกันนะครับถ้าคุณอยากปลอดภัยจริงเปิดฝาเคสเล่นไปเลยนะครับแต่มันก็คงจะปิดผิดจุดประสงค์ใช่ไหมคงไม่มีใครอยากจะเปิดฝาเคสเล่นนะนะเสร็จแล้วต่อมานะครับมาดูอุณหภูมิกันจริงๆนะครับในช่วงของการ full load นะครับอันนี้ก็จะเห็นว่า อุณหภูมิของมันเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่นะครับประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กว่าองศาเซลเซียสในส่วนของหัวตรงนี้นะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับว่านี้ผมเปิดฝาเคสอยู่แล้วก็มี Airflow ที่ดีนะครับถ้าสมมติคุณปิดฝาเคสอยู่เนี่ยไล่ตรงบริเวณด้านข้างของตัวการ์ดเนี่ยครับคุณจะเห็นว่ามันก็เป็นพื้นที่ซิงค์อลูมิเนียมนะครับมันจะปล่อยความร้อนออกมาตลอดเวลานะครับถ้ามันมีความร้อนตลบอบอวนในฝาเคสแล้วเนี่ยฮะและไอเนี่ยมันยังเสียบอยู่นะครับมีลมร้อนเป่ามันอยู่ตลอดเจอ load เจอ spark เจอ arc อะไรเข้าไปอันนี้ผมก็ไม่รู้นะไม่กล้ารับประกันเหมือนกันนะครับว่ามันจะละลายหรือเปล่าส่วนตัวผมเองผมก็กลัวนั่นแหละครับแต่ว่าก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่า อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์แปดศูนย์ เจอประเด็นเดียวกับ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ไหมรอสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับแล้วคุณก็ไปดูตามฟอรัมต่างๆว่ามันเจอเคสนี้หรือเปล่าถ้าคุณไม่เจอคุณก็น่าจะปลอดภัยแล้วนะครับน่าจะซื้อได้เพราะว่าผมเชื่อเถอะว่าถ้าคุณแบบรอไหวอ่ะมันมีคนที่เซียนมากๆนะครับมันมีคนที่แบบไปเข้าคิวรอซื้อการ์ดจอพวกนี้พวกนั้นเนี่ยจะเป็นกองหน้าไปตายก่อนถ้าเจออะไรนะครับส่วนคุณก็เป็นแถวที่สองเป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือถ้าคุณเป็นกองหน้าก็จัดมาเลยนะครับแล้วก็มาบอกคนอื่นๆด้วยว่าเจอเคสนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าก็นะถ้ากันว่าแค่เรื่องประสิทธิภาพเนี่ยยังไง อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series ผมก็ประทับใจทุกตัวแหละฮะ